สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้สบายสบายสไตล์สมชายนะครับ ก็อยากจะเปิดประเด็นเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ก็เกิดเหตุการณ์ น้องเนติพรหรือว่าน้อง น้องเนติพรเสน่ห์จันทร์นะครับ หรือเสน่ห์สังคมขออภัยครับ ได้ได้เสียชีวิตลงก็ขอแสดงความเสียใจณ ณที่นี้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ครอบครัวญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงก็แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาณที่นี้นะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ ก็ตามที่ กรมราชทัณฑ์ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับว่า น้องเนติพร ได้มีการช็อก นะครับ ซึ่งการแถลงข่าวและการสอบถามจากสื่อมวลชนหลายๆสำนักระหว่างผู้ตรวจการของกรมราชทัณฑ์กับกรมราชทัณฑ์ พูดแบบว่ามันสวนทางกันนะครับท่านผู้ชมแบบพูดพูดในลักษณะไม่เป็นทางไม่เป็นทางเดียวกันมีมีอ่าไม่ไม่ได้คลุมเครืออยู่หลายหลายมาตรการอ่าหลายหลายทางนะครับที่ออกมาพูดแบบว่ามันไม่ตรงกันนะครับอันนี้ทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ ก็ ก็ได้เรียนถึงท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่า ท่านนายกก็เนื่องจากวันนี้ก็ได้ไปภารกิจทางแถวยุโรปก็ท่านได้ฝากความเสียใจมามาแล้วนะครับก็ก็ธรรมดานะครับแต่ ผมก็ฝากท่านนายกรัฐมนตรีลงมา หรือว่าตั้งตัวแทนมากำกับคู่กับรัฐมนตรีดีกว่าเพราะว่ากรมราชทัณฑ์ก็อยู่ในความดูแลของรัฐมนตรียุติธรรมอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เพื่อความโปร่งใสนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าสื่อ ต่างๆหรือว่านักวิชาการหลายท่านมากๆนะครับ ที่ออกมาแน่นอนล่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันอยู่น้องน้องอยู่ในการควบคุมของ กรมราชทัณฑ์แน่นอนอยู่ในการควบคุมของกรมราชทัณฑ์ทางกรมราชทัณฑ์ก็ต้องรับผิดชอบ นะฮะโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับต้องก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าอยู่ในการเสียชีวิตของน้องเกิดในหน้าที่ที่นั้นนะครับอันนี้ก็อยากฝากถึงพระท่านนายก ลงมาดูแลหรือว่าฝากคนที่ท่านไว้ใจที่สุดลงมาดู สถานการณ์หรือว่าข้อเท็จจริงให้เกิดเป็นธรรมมากที่สุดนะครับมันมี ประโยคหนึ่งที่ท่านทนายกฤษดาหรือว่า ทนายด่างหรือว่าทนายสิทธิสิทธิส่วนสิทธิ ส่วนเขาเรียกว่าสิทธิมนุษยชนนะครับได้ออกมาพูดว่าเมื่อหลายๆปีก่อนท่านจำได้ไหมว่า มีคนที่ต้องหาคดี สามสี่ คนเสียชีวิตไป ก็ไม่อยากจะให้ ข้อความเก่าๆมันเกิดขึ้นมานะครับในความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจทางกรมราชทัณฑ์อันนี้ก็อยากฝากท่านนายกรัฐมนตรีลงลงมากำกับหรือว่าให้คนที่ท่านไว้ใจลงมากำกับอีกทีหนึ่งเพื่อความโปร่งใสและเป็นธรรมนะครับ เพราะว่าที่เห็นมาสื่อหรือว่านักออนไลน์นักวิชาการต่างๆออกมาโยนให้ รัฐบาล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือโยนให้ เต็มๆเลยว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบ อันนี้ตามหลัก ความจริงและก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าอยู่ในการควบคุมของ รัฐบาลนะครับถึงจะเป็นนักโทษและก็ข้อสงสัยอีกอย่างหนึ่งตามที่ผู้สื่อข่าวได้สอบถามนั่นแหละ ในการส่วนตัวของผมก็สงสงสัยแล้วครับว่า เมื่อน้องเนติพรนะครับ ได้ได้ ยอมทานอาหารแล้ว แต่ ทาง กรมราชทัณฑ์โรงพยาบาลราชทัณฑ์ออกมาอธิบายว่า น้องปฏิเสธในการที่จะกินยาบำรุงเลือดนะครับหรือว่าปฏิเสธ การกินเกลือแร่หรือวิตามินต่างๆ อันนี้มันจะจริงเหรอนะครับในเมื่อคนเรากินข้าวแล้ว ก็ ผมไม่ก็ยังไม่มั่นใจนะครับแล้วก็ท่านผู้ตรวจราชการทาง กรมราชทัณฑ์แล้วก็น่าจะเป็นผอ.โรงพยาบาลราชทัณฑ์นี่แหละ ที่ที่พูดมันไม่ตรงกันและก็บางคำถามไม่สามารถตอบคำถามนักข่าวได้ขอขอให้รัฐมนตรียุติธรรมนะครับท่านพลตำรวจเอกวิอ่าอันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับก็อยากให้ท่านอ่า ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ก็นอกจาก ข้าราชการในหน่วยงานของท่านแล้วขอให้ท่านประสานงานกับ พระท่านนายกรัฐมนตรีเอาคนนอก ที่ มีคุณวุฒิแล้วก็เชื่อถือได้เข้ามาตรวจสอบนะเราให้โปร่งใสเป็นธรรมมากที่สุดก็ตามที่พูดมานี้ผมไม่สบายใจเพราะว่า ทนายด่างได้ทนายกฤษดาได้ออกมาพูดว่า มีนักโทษสาม สาม สามสี่คนนี่แหละเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ว่า เสียชีวิตไปก็ไม่มีผลอะไรในลักษณะนี้ทำให้ประชาชนหรือ เสียงคนรุ่นใหม่ มันมันไม่ไว้วางใจนั่นเองนะครับ เอาละสื่อออนไลน์หรือนักวิชาการทุกทุกท่านก็ออกมาให้เป็นความผิดของรัฐบาลแน่นอนมันต้อง อยู่ในความรับผิดชอบของกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมรัฐบาลต้องรับผิดชอบแน่นอนนะครับอันนี้ผมไม่เถียงไม่เถียงไม่ไม่ปฏิเสธแต่ประการใดนะครับแต่ ผมก็มาเอ๊ะใจว่า เมื่อเจ้าของพรรคเพื่อไทยที่คุมเสียงคือเป็นผู้มีบารมีทางการเมืองนั่นแหละหรือว่าผู้จักรวาลทางการเมืองไทยนี่แหละ ก็ยังโดนข้อหาหนึ่งหนึ่งสองอยู่นะครับ ทุกวันนี้ทุกท่านจำได้ไหมครับวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนี้ก็จะเป็นดุลพินิจของท่านอัยการสูงสุดที่จะพิจารณาคดีอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับ ก็ผมก็เข้าใจแล้วก็ มั่นใจว่าคนคนรุ่นใหม่หรือประชาชน โดยทั่วไปโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลนี้ เทใจให้คนรุ่นใหม่หมดแล้วนะครับ ยิ่ง ผมจะก็ไหนๆก็พูดมาแล้วก็อยากจะเอ่ยถึง การเลือกตั้งอบจ.ปทุมที่จะเกิดขึ้นนี่แหละครับ เสียงไม่ว่าคนกรุงเทพหรือว่าคนปริมณฑลปทุมสมุทรปราการนี้ ถ้ามีเหตุการณ์ในลักษณะนี้ถ้าไม่ตรวจสอบโปร่งใสและให้เห็นหลักฐานชัดๆหรือตรงไปตรงมามากที่สุดแน่นอนคะแนนทุกเสียงมันจะไปที่พรรคก้าวไกลทั้งหมดผมมั่นใจนะครับมั่นใจอย่างนี้จริงๆหลายท่านนะออกมาพูดว่าพรรคเพื่อไทย บางเขตแพ้แค่สองร้อย สามร้อยคะแนนช่วงนั้น การตัดสินใจของประชาชนยังไม่ชัดนะครับ พอว่าชัดว่าเสียงส่วนมากเอาพรรคก้าวไกลแล้วทีนี้ เมื่อ เสียงส่วนมากเลือกพรรคก้าวไกลแน่นอนทุกเสียงก็จะพุ่งให้พรรคก้าวไกลทั้งหมดเลยจะเป็นส้มทั้งแผ่นดินนะครับอันนี้ก็อยากฝากพรรคเพื่อไทยไว้นะครับ ด้วยด้วยความรักและ ด้วยความรักและความจริงใจจริงๆนะครับอยากจะฝากไว้นะครับเพราะว่าผลกระเทือนมันถึง กระเทือนถึงนายใหญ่แน่นอนแต่ทุกท่านลืมไปว่านักวิชาการหรือสื่อออนไลน์ทุกท่านโจมตีมาว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบ แน่นอนรัฐบาลต้องรับผิดชอบแน่นอนแต่ว่าอย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบเก้านี้ก็นี่พูดเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับว่า ก็มีการ อัยการจะ ใช้ดุลพินิจในการตัดสินคดีของ นายใหญ่วันที่ยี่สิบเก้านี้ไม่ว่าจะออกทางไหนนะครับทุกคนอย่าลืมจุดนี้นะครับ เราอย่าลืมว่าอนุรักษ์นิยมนะครับ ไม่เคยที่จะอ้อมค้อมนะครับ คือเห็นยังไง ทำอย่างนั้นนะครับไม่มีเกรงใจใครและไม่มีกลัวใครทั้งสิ้นอันนี้ขอให้ทุกท่าน ก็จำไว้คนที่มีประสบการณ์อย่างอย่างผมหรือหลายๆท่านนะครับที่ โดน ทางด้านอนุรักษ์นิยมเก่า กดไว้หรือว่า ผมผมผมเข้าใจนะว่าคนที่ติด ติดคุก โดยคดีอาญาในลักษณะนี้ที่ยอมประกาศอดอาหารเพราะว่าไม่มั่นใจในความปลอดภัยอันนี้ผม ผมก็พูดโดยการประเมินเป็นการส่วนตัวนะครับไม่มั่นใจในความปลอดภัยนะครับเนื่องจาก ถ้าคนไม่โดนไม่รู้นะครับอันนี้พอเข้าไปมันมีจะเห็นหลายๆอย่างเหตุการณ์หลายๆอย่างมันกดดันนะครับแล้วก็ไม่ไว้ใจใครเลยสังเกตว่า จะมีนอกนอกจากน้องเนติพรแล้วก็ยังจะมีน้องตะวันที่นอนเตียงเดียวกันนะครับอันนี้เพราะความมั่นความ ความไว้ใจกันมันมันมันไม่มีนะครับคือสภาพแวดล้อมจิตวิทยา มันจะโหมมาก็ทำให้น้องๆกลุ่มนี้ อยากจะอยากจะพูดแต่มันพูดไม่ออกนะท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า จิตวิทยาที่มันโดนโหมมานั้นน่ะมันจะไม่ไว้ใจใครนะครับมันก็เลยเป็นการประกาศอดอาหารหรือว่าผมก็ได้จะเดาไว้ว่า เหตุการณ์นั้นน้องไม่ที่ไม่กินยา วิตามินต่างๆก็อาจจะไม่มั่นใจนั่นเองนะครับ นี่เป็นความคิดส่วนตัวที่ที่สัมผัสได้แล้วก็ สังเกตที่สัมผัสได้แล้วก็เคยเคยประสบคิดมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเอาละผมพูดก็ไม่อยากจะใช้เวลามากนะครับก็อย่าลืมว่าทุกท่านที่โจมตีนายใหญ่หรือว่ารัฐบาลนายกเศรษฐาขอทุกท่านอย่าลืมนะครับว่าเจ้าของพรรคเพื่อไทยคือนายใหญ่ก็ยังติดมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับยังไงยังไง ก็ต้องช่วยกันละครับงานนี้ขอบคุณมากนะครับ